สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำขนมค่ะ แต่ก่อนจะทำขนมมากินสปาเกตตี้กันก่อน โอ้โห จะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ นั่นแหละดูสิ ใส่เห็ดลงไปกับหอมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็คั่ว เดี๋ยวค่อยดูนะ หมดเกลี้ยงชามเลย วันนี้จะทำขนมอร่อยๆค่ะ หรือที่มันเรียกกันว่าบราวนี่นั่นแหละค่ะ แต่บราวนี่มีหน้าด้วยนะ ใส่ด้วยพีแคน แต่ก่อนจะไปดูการทำบราวนี่อันน่ากิน นี่ค่ะผลไม้ของที่ขาดไม่ได้เลย ผลไม้ที่นี่ไม่ได้มีให้เลือกมากมายนัก แต่โดยทั่วๆไปก็จะมีแบบนี้แหละ ก็ต้องซื้อมาหลากหลาย เพราะเป็นคนชอบกินผลไม้มากค่ะหากวันไหนขาดผลไม้ เราก็รู้สึกเหมือนกับขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง การทำบราวนี่สำเร็จรูปมาง่ายๆเลยค่ะ เราซื้อที่เขาผสมมาแล้วเรียบร้อย ก็มาอ่านดูข้างกล่องว่าต้องทำอย่างไรบ้าง แต่วันนี้ไม่ได้ทำเฉพาะบราวนี่นะ ทำบราวนี่เสร็จจะเอาพีแคนเนี่ยเคี่ยวแล้วไปโปะหน้าแล้วอบอีกที หรือที่เขาเรียกกันว่า pecan pie filling นั่นแหละมาดูขั้นตอนการทำ เราก็ผสมส่วนผสมตามกล่องที่แนะนำมาก่อนเพื่อให้เป็นบราวนี่ เสร็จแล้วก็เข้าไปอบตามเวลาที่เขากำหนดให้ จากนั้นเมื่อเรากำลังอบอยู่เราก็ไปทำหน้าของบราวนี่กัน เจ้าตัวบราวนี่เนี่ยทำไม่ยากเลยทำตามส่วนผสม ซึ่งก็จะมีเนยแล้วก็มีไข่เพิ่มขึ้นมาผสมกัน เมื่อเราผสมได้ที่เราก็เอาเข้าไปอบ ไปอบอีกประมาณ สามสิบสอง นาที แล้วก็ ช่วงที่อบเนี่ยเราก็ไปผสมหน้า ผสมหน้าของเจ้า พีแคน โดยใช้พีแคนผสมด้วยเนย ผสมด้วยไข่ วานิลา เกลือนิดหน่อย แล้วก็มี corn syrup หรือว่าน้ำเชื่อมที่ทำทำด้วยข้าวโพด ทำจากข้าวโพดนั่นเอง เมื่อผสมกันได้ที่แล้ว แล้วเมื่อเจ้าบราวนี่สุก เราก็จะเอาหน้าที่เราผสมเนี่ยแหละ ราดลงไปบนบราวนี่ แล้วก็เอากลับเข้าไปอบอีกสักพักหนึ่งตามเวลาที่เขากำหนด จากนั้นมันก็เสร็จเรียบร้อย แค่นี้มันก็อร่อยแล้ว แล้วถ้าหากว่าเขาสอนถึงขนาดนี้เรายังทำไม่เป็นอีก เราก็จะต้องอดกิน มาอยู่ที่นี่อยากกินอะไรต้องทำเองค่ะ เราไม่สามารถไปหาซื้อ หรือถ้าหากไปหาซื้อได้ มันก็จะเป็นขนมที่หวานเหลือเกิน ขนมที่นี่หวานจนเกินไป คนเอเชีย คนไทยก็จะไม่กินหวานขนาดนี้ มิน่าล่ะ เดินไปไหนมาไหน เราเห็นแต่คนที่เขาอวบเหลือเกิน อันนี้ก็ถึงขั้นตอนที่บราวนี่สุกแล้ว พอบราวนี่สุกเราก็ เอานั่นแน่พีแคนนั่นแหละปะหน้าเข้าไป วางให้ทั่วๆชอบใส่พีแคนเยอะๆค่ะ เขาบอกว่าให้ใส่ถ้วยครึ่งป้าอ้อยก็ใส่ไปสองถ้วยเลยค่ะ แล้วก็ เอาโปะหน้าลงไป ขนาดสองถ้วยนี่ยังโปะไม่ทั่วเลยนะ เพราะว่าดันไปเอาถาดสองใบมาทำ ซึ่งจริงๆแล้วเขาให้ใช้ ภาชนะขนาดแปดคูณแปดเป็นภาชนะชิ้นเดียว แต่ว่าทำสองถาดเนี่ยทำเผื่อป้าโอ๊ตด้วยถาดหนึ่ง แล้วป้าโอ๊ตก็ชอบกินเหมือนป้าอ้อยก็คือกินของที่ไม่หวานมากเกินไปนัก เดี๋ยวไปดูตอนที่มันนึ่งออกมาเสร็จแล้ว สีมันก็ออกจะคล้ำหน่อยนะ แต่คุณลุงบอกว่า อือหือ อร่อยมาก แล้วในวันนี้เนี่ย พอทำเจ้า pecan filling นี่เสร็จนะ ก็ไปทำคุกกี้ด้วยแหละ เป็นคุกกี้ธัญพืช เพราะว่า ทำทีเดียวจะได้ส่งไปให้เผื่อป้าโอ๊ตเขากินป้าโอ๊ตเขาก็ให้นู่นให้นี่มาเยอะนะ เขาก็ขยันให้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าข้าวของ แล้วก็สอนภาษาอังกฤษให้อีกด้วย แถมยังเรื่องการทำ YouTube อะไรพวกเนี้ย อะไรที่เราไม่รู้ถามแกนะ แกไม่กักหรอก แกบอกหมด ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เออ เรามีอะไรเราก็ทำเผื่อแผ่แกไปบ้าง เพราะเราก็ไม่มีปัญญาไปเสียตังค์เรียนกับเธอหรอก แล้วเธอก็ไม่เคยคิดสตังค์เราด้วย ขอบคุณนะป้าโอ๊ต แล้วก็บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคุกกี้วันนี้ หรือเจ้าพีแคนนี่นะ <laughs> เขาเขาเรียกว่าบราวนี่พีแคนมันอร่อยมากจะบอกให้ป้าโอ๊ตกินเสร็จแล้วส่งข่าวหน่อยนะ ว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า แต่คุณลุงอ่ะบอกว่าอร่อยป้าอ้อยไปชิมก็อร่อยด้วยแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราในชนบทของสหรัฐอเมริกา หญิงสูงวัยกับสามีฝรั่งสุดหล่อและน่ารัก สุดที่รักของป้าอ้อยเองแหละค่ะ แล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะ เพราะป้าอ้อยปล่อยคลิปทุกวันเลยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและครอบครัวด้วยนะ ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ